สวัสดีครับทุกคนครับ มาดูไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอย AD4D นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3 ชุดนะครับทุกคน 1 2 3 นะครับ แล้วก็ MT 99E นะครับของ Pro Microtech นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ 3 ชุดเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีไมค์ใช้ในช่วงปีใหม่นะครับรีบๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Double A นะครับ AD4D ตัวนี้นะฮะ AD ตัวนี้เป็น Double A นะครับ AAA นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Microtech นะครับ MT 99E นะทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เหลืออยู่อย่างละ 3 แล้วเพื่อนๆ นะใครอยากได้นะครับนะต้องการไปใช้ในช่วงปีใหม่นะครับ รีบๆเลยนะที่โกดังหน่อยพาณิชย์ปทุมธานีนะครับ ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับนะหรือใครสนใจก็ นะทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ หรือที่เพจ Facebook นะครับหน่อยพาณิชย์ Channel นะครับ หรือโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ หน่อยพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกคนนะ ตัวนี้นะครับจากราคา 8,900 นะครับ เมื่อก่อนนู้นนะครับ ตอนนี้นะครับลดราคาลงมาเหลือเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะครับ ชุดนี้นะครับไมโครเทคนี้นะครับก็จะ อยู่ที่ 3,600 บาท 50 รวมส่งนะครับนะแต่ถ้าเป็นชุดนี้นะครับก็จะเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ รวมส่งเช่นเดียวกัน นะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับนะเพื่อนๆนะใครที่ต้องการนะครับอยากจะได้ไมค์ดีๆ ไปใช้งาน นะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ 0813021682 นะครับ ร้านหน่อยพาณิชย์ปทุมธานีนะครับ หรือว่าโกดังหน่อยพาณิชย์ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ มีให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนะครับ อย่างครบจบที่เดียวกันเลยทีเดียวนะครับ